สวัสดีครับพี่น้องครับ มันๆ ครับ มันๆ
ปลานี่ปลากระเดิดไม่ถูกเอ้ย
อันนี้ครับ บักคางดำบ่พ้ออีกแล้ว
ปลากระเดิดมีตัวแง่มากเลยครับ โอ้ย ซ้อนหลาย มีตัวอ้วนๆ บวบอัน
ว่าไป
นี่ปลากระเดิดเนาะ
ปลาคอใหญ่
เดี๋ยวจะไปสรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่ง ปลาหมอเข็งก็มี เอ๊ะ เมื่อกี้ยังค้างขาวๆ เลย
โอ้ ของแท้เลยเนี่ย
ของแท้ตัวเนี่ย พอเห็นยังลงไปในทุ่งไฮ่ทุ่งนาเขาได้อย่างไรอีกของแท้
ดี
เหลียวเห็นป่าปลากันจ่อง
ปลากันจ่อง
โอ้โห โอ้ สุดยอดดีๆ ครับ
เอาทุกอย่าง
บ่อดตายนะพี่น้อง
ว่าเจียน
อย่าว่าเอามาผัดอ่ะ
ว่าเจียนนั่นไหม ว่าเจียนเอาปีกล้วยเขาตัดสั้น
ล่างจากข้างล่างรถไปเลยนะ เออ นี่ นี่ นี่
บ่เป็นหยังดอก เขาบ่ว่ามันดอก มันคือพม่าเนี่ยเว้ย รู้เรื่อง
กิ้งก่า
หงวนบ่หือ สัตว์จะหงวนบ่เนี่ย
บ่หงวนเหรอ หัว
หงวนบ่ ขี้ปลอมเนี่ย มา เดี๋ยวมาฮอดยามหาครับ เฮ้ย ปลานิลได้เที่ยวก่อนยังกินบ่เบิดอยู่ เอาแต่ปลากระเดิดนะมาทอดได้ ปลานิลบ่เอาแล้วเด้อ โหว่ะ ได้ปลานิลปล่อยเลยเด้อ แต่หมักมาแล้วเว้ย ย่างไปฮอดใดวะ กลับมาแล้ววะ นี่ยัง โอ้ย อย่าว่าเลยเว้ย ปล่อยเลยจ้ะ เออ เอาแต่ปลากระเดิดนะ แซ่บๆ นะ กินกับตำส้มคำละตัว
คำละตัว
โอ้ เชี่ย ไปไปไป ติดไฟตะเวนเฮามื้อนี่
ปอก็มีแล้วเนาะ มันปอเหี่ยวคือวันมันก็น่ะปอเหี่ยวบ่เหลือเนาะ
พุ้นล่ะ บ่เอาบักเกษตรไปนำพุ้นล่ะ บักเกษตรก็มี น้ำคลองนี่เพิ่นก็เอาไว้สูบใส่นานี่แหละครับ อยู่ในงานก็บ่มีหยังถ่ายพี่น้อง บ่แม่นบ่มีหยังถ่ายแต่มีแนวถ่ายแต่ก็ถ่ายพอยากๆ เปิดร้องเพลงแล้วครับ เครื่องของวงสตริงเพิ่นร้อง เพิ่น check sound แล้วแหม เช็คแต่มื้อเช้าเลยแหม สะออนนาบ้านเพิ่นเนาะโอ้ยไร่ใหญ่ดีขนาด หลานเอ้ย
โอ้เพิ่นบ่มาเพิ่นตีเลยพาหมากแล้วพุ่นล่ะ
เพิ่นหักกะสิบ่มาหม้องใดนี่แหละ
เต้าตัวนี้เต้าอ่ะไปเลย เต้าหน่อยตัวนี้งาม
เราบอกเลขบ่ทันเป็นเราตัวน้อยอยู่
เด้
เต้า
ไปแล้วติ
ปล่อยแล้ว
ว่า
โอ้ วันแบบนี้ปลาเบ็ดเดียว มาจิตเนี่ย ขนาดว่าทันอยู่เลยพวกนี้เนาะ โอ้เดี๋ยวติดเดี๋ยวติด รถคันว่าหันจอด
บ่ค่อยมีรถเที่ยวดอกพี่น้องทางเส้นนี้
จอดไปยาวส่งของหมดแล้วรอเวลากลับ
เขาเล่นแต่
แม่นพักเที่ยงกับเข้างาน ต่อไปก็เขาใส่ละ
ใส่หัวเลย
ไม่เหลี่ยมก็จังรถน้ำแข็งนั่นแหละ จอดนอนก่อน
JP แหดังนี่ครับแหที่ FC ให้มาตั้งแต่ตลาดเสรีครับ มันของอ้ายเราจะได้ไปหลายโลแล้วเด้นี่ มื้อนี้ย่างมาแค่2โล 2.3 กิโลเมตรครับ2โล300เมตร ย่างหว่านแหเล่นๆ คิดฮอดมื้อ
เอามุ้งมาสอนได้บักหลายเลยคุ้ม
สระแก้ว 8โล9โลเนาะโอ้ขากลับกลับบ่ไหวโทรบอก รถไปรับเอาพี่น้อง อันนี้ไปกลับก็5โล จ้ะ แหลม แหลม เพียบอลอยู่เพีย เพียบอลอยู่ต้นไม้เพีย ทันอยู่ขึ้น
โอ้เป็นขังที่ผมว่าขนาดนี้น่ะ
ขึ้นวงใดเนี่ย <laughs> สวัสดีครับตา
เต้นตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
เมื่อคืนเป็นไงเมื่อคืนหรือพักร้อน
ครับเมื่อคืนพักครับ พักอยู่บางปิ้งครับ
โอเค
ครับสวัสดีครับตา ครับ ก็ FC แวะทักทายครับผม ครับผม ก็ทักทายได้ครับ แต่คลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ